เวลาเราติดตามข่าวเศรษฐกิจนะครับแหล่งข่าวที่เราอ้างอิงถึงเยอะที่สุดเลยคือแหล่งข่าวชื่ออะไรครับผมเชื่อว่าหลายท่านได้ยินบอกว่าได้ยินทุกวันเลย Federal Reserve หรือว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าผมขอแปลแล้วกันนะครับว่าถุงเงินสำรองของสหรัฐอเมริกานะครับถามว่าทำไมเขาถึงได้มีความสำคัญคำตอบง่ายๆครับเพราะว่าเขาเป็นเหมือนปั๊มน้ำที่ใหญ่ที่สุดเลย ครั้งไหนก็ตามนะครับที่สหรัฐอเมริกาเองต้องการที่จะปั๊มสภาพคล่องเข้าไปสู่ระบบเศรษฐกิจก็ต้องอาศัย Fed เวลาที่ปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจเยอะจนเกินไปก็ต้องใช้ปั๊มน้ำตัวนี้แหละครับในการดูดมันออกมากันด้วยนะครับวันนี้ครับ WEALTH HISTORY จะมาคุยถึงเรื่องของประวัติความเป็นมาของเจ้า Federal Reserve นะครับแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งกันด้วยนอกเหนือไปจากประวัติความเป็นมาและบทบาทของพวกเขากันแล้วนะครับสิ่งที่ต้องพูดถึงครับก็คือเรื่องของข้อกล่าวหาข้อหนึ่งเวลาที่เรามีการไปเสิร์ชคำว่า Federal Reserve เชื่อไหมครับว่าท่านจะเจอคำอีกคำหนึ่งครับก็คือเรื่องของบทบาทของทฤษฎีสมรู้ร่วมคิดว่าเรื่องของ Federal Reserve ธนาคารกลางสหรัฐและบทบาทของตระกูลมหาเศรษฐีชาวยิวอย่าง Rothschild กันด้วยครับ WEALTH HISTORY ประวัติศาสตร์ว่าด้วยเรื่องความมั่งคั่งและเบื้องลึกเบื้องหลังในแวดวงเศรษฐกิจการลงทุนให้รู้ลึกรู้รอบเข้าใจไปกว่าที่เคยเข้าใจมาก่อน สวัสดีครับผมวิทย์ สิทธิเวคินและนี่คือ WEALTH HISTORY แต่ว่าก่อนที่เราจะเดินหน้ากันไปที่ Federal Reserve หรือว่าธนาคารกลางสหรัฐนะครับเรามาย้อนประวัติกันสักเล็กน้อยว่าคำว่าธนาคารกลางเนี่ยเกิดขึ้นครั้งแรกนี้เนี่ยนะครับที่ประเทศอะไรติ๊กตอกติ๊กตอกเดากันหน่อยครับ ประเทศแรกที่ให้กำเนิดธนาคารกลางนะครับก็คือประเทศเนเธอร์แลนด์ครับหรือว่าหลายคนก็เรียกกันว่าชาวดัตช์นี่แหละครับถือกำเนิดขึ้นในปี หนึ่งพันหกร้อยเก้า ท่านอาจจะถามว่าทำไมดัตช์นะครับซึ่งเป็นประเทศที่มีขนาดไม่ใหญ่โตนักนี้เนี่ยเขาถึงได้กลายเป็นประเทศที่มีการสถาปนาธนาคารกลางกันมาก่อนคำตอบง่ายๆครับในช่วงศตวรรษที่เจ็ดนะครับในช่วงนั้นเป็นช่วงที่มหาอำนาจทางทะเลอย่างสเปนเนี่ยเริ่มต้นอ่อนกำลังลงครับเพราะว่าพวกเขานั้นพ่ายแพ้สงครามให้กับจักรวรรดิบริติชดังนั้นเนี่ยพื้นที่ทางทะเลค่อนข้างโล่งครับและชาวดัตช์ซึ่งถือว่าเป็นนักเดินทางเป็นนักเดินเรือแล้วก็เป็นพ่อค้าที่เก่งกาจมากก็เริ่มต้นในการที่จะเดินเรือของพวกเขาไปหานะครับบรรดาอาณานิคมแล้วก็สินค้าต่างๆเข้ามาค้าขายในประเทศยุโรปกันด้วยแต่การเดินทางออกไปจะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับถ้าไม่มีระบบทางการเงินที่เข้มแข็งขึ้นมาดังนั้นพวกเขาเลยได้มีการสถาปนาธนาคารกลางของเนเธอร์แลนด์ขึ้นเป็นธนาคารกลางแห่งแรกกันด้วย ลักษณะแบบเดียวกันเลยครับจักรวรรดิบริติชหรือว่า British Empire เองนะครับหันไปมองชาวดัตช์แล้วบอกว่าเราเองก็ส่งเรือออกไปเพื่อล่าอาณานิคมเพื่อไปหาสินค้าเข้ามาขายในยุโรปด้วยแต่ว่าเรายังไม่มีระบบการเงินการธนาคารที่เข้มแข็งเอาแบบนี้ไหม เราเลียนแบบชาวดัตช์กันเลยก็เลยตั้งขึ้นมานะครับเป็นธนาคารกลางของอังกฤษหรือว่า Central Bank of England ในปี หนึ่งพัน หกร้อยเก้าสิบสี่ นี่แหละครับ ซึ่งในเวลานั้นครับธนาคารกลางของอังกฤษหรือว่า Bank of England นั้นน่ะก็ถือได้ว่าเป็นธนาคารกลางที่เป็นเขาเรียกกันว่า backbone หรือว่ากระดูกสันหลังของระบบเศรษฐกิจของ British Empire จากวันนั้น หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ จวบจนกระทั่งวันนี้กันด้วยนะครับ ไปกันที่สหรัฐอเมริกากันบ้างครับ อย่างที่ทราบนะครับสหรัฐอเมริกานั้นถือกำเนิดขึ้นมาก็เป็นนะครับเมืองขึ้นหรือว่า British Crown Colony ของจักรวรรดิ British เรื่อยมาจนกระทั่งปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ก็คือประมาณ หก ปีก่อนหน้าการกำเนิดของกรุงเทพมหานครหรือว่ากรุงรัตนโกสินทร์ในเวลานั้นครับพออังกฤษจะเริ่มต้นที่จะถูกขับออกจากสหรัฐอเมริกาแล้วเนี่ยนะฮะ ในช่วงเวลานั้น Founding Fathers หรือว่าบิดาผู้ให้กำเนิดนะครับของสหรัฐอเมริกาก็หันหน้ามามองกัน เราคงจะจำเป็นต้องมีสกุลเงินของพวกเรากันเอง และเราควรที่จะมีธนาคารกลางกันด้วยนะครับแต่ในเวลานั้นได้มีการนำเอาระบบการเงินสกุลเงินใหม่ แต่ก่อนใช้เงินปอนด์สเตอร์ลิงถูกไหมครับ บอกว่าเราจะใช้เงินที่มีชื่อว่า Continentals นะครับยังไม่ได้มีการใช้ดอลลาร์นะครับ โดยที่หลังจากนั้นไม่กี่ปีต่อมาครับก็พบว่าเงิน Continentals ไม่ได้รับความเชื่อถือจากใครเลย เพราะสินทรัพย์ที่อยู่เบื้องหลังคืออะไรทราบไหมครับ คือจำนวนเงินภาษีที่พวกเขาสามารถจะเก็บได้ในอนาคต ดังนั้นเงินสกุลนี้ไม่ค่อยได้รับการยอมรับนักสักเท่าไหร่ จากนั้นครับในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ครับ สหรัฐอเมริกาเองจำเป็นต้องมีการสถาปนาสกุลเงินใหม่ครับ สกุลเงินนี้จะมีลักษณะพิเศษก็คือ เอามูลค่าของเขาเนี่ยหนึ่งสกุลเงิน มีค่าเทียบเท่ากันนะครับกับเหรียญเงินเม็กซิโกหนึ่งเหรียญก็คือหนึ่งเปโซเม็กซิกันนั่นเองนะครับสาเหตุเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเม็กซิโกถือว่าใช้เงินระบบเดียวกันกับสเปนซึ่งเป็นมหาอำนาจ เอาแบบนี้ก็แล้วกัน เราผูกค่าเงินเอาไว้ด้วยกัน แล้วก็เรียกตามแบบสเปนครับ คนสเปนเวลาเขาเรียกเหรียญเงินหนึ่งเหรียญเขาเรียกว่าเปโซ แต่ว่าอีกคำหนึ่งซึ่งตอนนี้ไม่ค่อยได้ใช้แล้วเขาเรียกว่าดอลลาร์ เหมือนกันกับดอลลาร์ปัจจุบันนี่แหละครับเพียงแต่ว่ามี L แค่ตัวเดียวนะครับหลังจากนั้นครับคนอเมริกันเองก็เดินหน้ามาในการที่จะตั้งธนาคารต่างๆ ระบบธนาคารก็เติบโตมากขึ้นกันด้วย คนอเมริกันหลายคนมองแบบนี้ครับเศรษฐกิจบ้านเราไม่ค่อยมีเสถียรภาพเลยเราตั้งธนาคารกลางไหมแต่ว่าบรรดานายธนาคารของสหรัฐอเมริกาครับหันหน้ามามองกันแล้วบอกว่าเราอย่าไปเลียนแบบเจ้าอาณานิคมเดิมอย่างอังกฤษ เราควรที่จะมีอิสระของธนาคารแต่ละแห่งแต่ละแห่งกันด้วยนะครับจริงๆแล้วมีความพยายามนะครับในการตั้งธนาคารกลางของสหรัฐเนี่ยสองครั้งก่อนหน้าครั้งแรกครับในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ครับเขาเรียกกันว่า First Bank of America จริงๆมีความตั้งใจจะเป็นธนาคารกลางนะครับ ถัดมาครับล้มเหลว ต่อมาในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก ครับมีการตั้งธนาคารขึ้นมาอีกเป็นธนาคารกลางครั้งนี้ใช้ชื่อก็ตามกันมานะครับครั้งแรก First Bank of America ต่อมาเรียกกันว่า Second Bank of America ที่สุดแล้วคนอเมริกันบอกไม่เห็นมีความจำเป็นเลยทุกธนาคารก็สามารถที่จะเดินหน้าด้วยตัวเขาเองก็ได้ จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก ครับเกิดเหตุการณ์ที่ใหญ่โตมากในประวัติศาสตร์สหรัฐอเมริกา ก็คือเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ซานฟรานซิสโกมลรัฐแคลิฟอร์เนียนั่นเอง ครั้งนั้นถือด้วยว่าเป็นแผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุดนะครับในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา มูลค่าความเสียหายอยู่ที่ สี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถ้าเกิดว่าคูณอัตราเงินเฟ้อจากวันนั้นสู่วันนี้ก็คือ เก้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ถือได้ว่าสร้างความเสียหายมากมายมหาศาลทีเดียว ประเด็นเป็นแบบนี้ครับ บริษัทที่มีการรับประกันภัยนะครับในสหรัฐอเมริกาเวลานั้นเป็นบริษัทรับประกันภัยสัญชาติอังกฤษกันก่อนนะครับ ดังนั้นเวลานั้นเนี่ยบริษัทประกันภัยของอังกฤษเองจำเป็นต้องมีการจ่ายเงินครับเป็นสินไหมทดแทนให้กับทางด้านของซานฟรานซิสโกเป็นจำนวนเยอะ สิ่งที่เขาทำครับในเมื่อสภาพคล่องของพวกเขาเนี่ยมีจำนวนน้อย ไม่สามารถจะจ่ายเงินก้อนนั้นคือ สี่ร้อย ล้านดอลลาร์ได้ทั้งหมด วิธีการก็คือว่าไหนๆพวกเราเป็นส่วนหนึ่งของระบบเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาคือมีการค้าระหว่างกัน เจ้าอาณานิคมเดิมกับสหรัฐอเมริกา เราดึงสภาพคล่องของเราที่เราให้คนอเมริกันกู้เงินเนี่ยดึงออกมาจากระบบไหม เพื่อที่เราจะได้มีเงินก้อนนี้แล้วไปจ่ายคนอเมริกันเพื่อเป็นสินไหมทดแทน ผลก็คือครับเศรษฐกิจสหรัฐนั้นขาดสภาพคล่องอย่างรุนแรง ที่สุดก็เลยทำให้ตลาดหุ้น Wall Street เนี่ยปรับตัวลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับจากช่วงพีคในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก ครับผนวกกับหุ้นของบริษัท United Copper นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่มีเหตุฉ้อฉลก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ซานฟรานซิสโก ผู้คนในช่วงเวลานั้นเกิดสติแตกขึ้นมาครับ เวลาคนเราเกิดสติแตกทำยังไงครับ วิ่งไปที่ธนาคารครับ และพยายามถอนเงินที่เหลือในบัญชีตัวเองออกมาให้หมด พูดง่ายๆเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกกันว่า Bank Run นะครับ ในเวลานั้นครับวุฒิสมาชิกสหรัฐมีชื่อว่าเนลสันอันดริชมองไปแล้วครับสถานการณ์แบบนี้ปั่นป่วนมากเหลือเกิน บ้านเราไม่มีธนาคารที่เป็นคนกลางสักคนเลยในการสร้างเสถียรภาพทางเศรษฐกิจสำคัญมากๆ เราไม่มีระบบธนาคารกลางทำให้ผู้คนในระบบเศรษฐกิจไม่มีความเชื่อมั่น ว่าถ้าเกิดว่าธนาคารนี้นะครับถูกถอนเงินจนทั้งหมดเกลี้ยงไปแล้ว ใครจะเป็นผู้หันมารับประกันกันด้วย ในเวลานั้นครับเนลสันอันดริชนะครับได้มีการเข้าไปพูดคุยกับหนึ่งในมหาเศรษฐีนะครับชาวอเมริกันที่เกิดที่เมืองฮัมบวร์กที่เยอรมันเป็นคนยิวนะครับชื่อว่าพอลวาบวกนะครับโดยที่เขาเป็นคนที่มีประสบการณ์สูงนะครับจากการที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยไป train ที่ศูนย์กลางเศรษฐกิจยุโรปอย่างที่เมืองเวนิสกันด้วย ดังนั้นเนลสันอันดริชกับพอลวาบวกได้มีการหันหน้ามองกันแล้วบอกว่าเรามาตั้งธนาคารกลางสหรัฐกันไหมนะครับบรรดานายธนาคารในนิวยอร์กครับ หันหน้ามามองกันแล้วบอกงวดนี้เรารู้แล้ว เราคงจะต้องมีระบบนะครับในการที่เป็นถุงเงินสำรองของประเทศกันสักหน่อย พูดง่ายๆมีระบบธนาคารกลาง หันหน้ามองกันไปมองกันมาใครจะเป็นคนแรกที่จั่วครับเอาเงินถุงแดงคือลงเงินก้อนแรกเพื่อให้เกิดนะครับธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกา จริงๆในช่วงเวลานั้นถ้าใครติดตามนะครับ WEALTH HISTORY จะรู้ว่าในกรอบเวลานั้นมหาเศรษฐีอันดับที่หนึ่งของสหรัฐมีชื่อว่า จอห์น ดี ร็อกกี้เฟลเลอร์ครับ แต่คนที่เขาหันไปมองและเชื่อว่าน่าจะเป็นคนแรกที่เชื่อในไอเดียนี้ และก็ควักกระเป๋าตัวเองออกมาเพื่อที่จะสร้างธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกา คนคนนั้นมีชื่อว่า จอห์น เพียร์พอนต์ มอร์แกน พูดง่ายก็คือผู้ก่อตั้งธนาคาร เจ พี Morgan ซึ่งก็เป็นธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกาในวันนี้กันด้วยนะครับ ในเวลานั้นครับ จอห์น เพียร์พอนต์ มอร์แกน บอกว่าไม่มีปัญหา ผมขอลงเงินก้อนแรกก่อนนะครับ จากนั้นนายธนาคารคนอื่นๆครับก็รวมตัวกันแล้วก็เทเงินลงไปเพื่อที่จะเป็นเงินก้อนกลาง ถามว่าเงินก้อนกลางนั้นมีไว้ทำไมครับ ไม่ว่าจะเป็นอัลดริชก็ดี วาบวกก็ดี มอร์แกนก็ดี เขามีความเชื่อแบบนี้ครับ เราจะต้องมีถุงเงินสำรอง Reserve ของประเทศ เกิดสถานการณ์อะไรขึ้นกับระบบเศรษฐกิจแล้ว เรายังสามารถมีเงินกองกลางที่เป็นถุงเงินสำรองของเรานี้เนี่ยเอามากู้ภัยระบบเศรษฐกิจกันได้ และเขาก็เลยเรียกองค์กรนั้นว่า Federal Reserve ถุงเงินสำรองของประเทศสหรัฐอเมริกา ด้วยความที่รูปของรัฐเขาเป็น Federal ก็คือสหพันธรัฐเขาก็เลยเรียกกันว่า Federal Reserve โดยที่จะไม่เรียกแบบอังกฤษนะครับ เช่น First Bank of America แบบนั้นไม่เอาแล้ว เดี๋ยวเป็นไปตามอังกฤษ เราต้องมีรูปแบบของเรา รูปแบบของเขาก็ไม่เหมือนกับ Bank of England นะครับ ซึ่งมีศูนย์กลางใหญ่เนี่ยอยู่ที่มหานครที่ลอนดอน ในการหารือกันครับ ที่มลรัฐจอร์เจียนะครับ ที่เกาะแจ็คกิล บรรดานายธนาคารรวมถึง เจ พี Morgan นะครับ เนลสัน อัลดริช แล้วก็พอล วาบวก ทั้งหมดเห็นพ้องต้องกันครับในการจัดตั้งขึ้นนะครับ โดยที่เชื่อในหลักการของการกระจายอำนาจครับ แล้วก็มีการก่อตั้งเนี่ยธนาคารกลางสหรัฐหรือว่า Federal Reserve เขาไม่เรียกว่าสาขาไม่เรียกว่า branch นะครับ แต่เรียกว่า Federal Reserve หรือว่าธนาคารกลางสหรัฐถ้าเราแปลกันง่ายๆ ใน สิบสอง districts คือใน สิบสอง พื้นที่ ในแต่ละพื้นที่อาจจะมีการครอบคลุมนะครับ การดูแลนะครับเสถียรภาพทางการเงินของแต่ละมลรัฐก็ตามพื้นที่ที่ตัวเองอยู่กันด้วย แต่แน่นอนครับตกลงกันในบรรดานายธนาคารกับสมาชิกวุฒิสภาหนึ่งท่านนะครับ แล้วก็นักการเงินอย่างพอลวาบวกเนี่ยคงยังไม่เพียงพอ พวกเขาก็เลยจำเป็นนะครับที่จะต้องนำเสนอสิ่งนี้เข้าไปสู่เป็นร่างกฎหมายนะครับ โดยเนลสันอันดริชได้มีการร่างกฎหมายฉบับนี้ และนำส่งให้กับประธานาธิบดีในเวลานั้น ก็คือวูดโรว์วิลสันซึ่งท่านก็ได้ลงนามนะครับในรัฐบัญญัติตั้ง Federal Reserve หรือว่า Federal Reserve Act อย่างเป็นทางการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด กันด้วย หลังจากนั้นครับก็เป็นจุดเริ่มต้นเลยนะครับของธนาคารกลางสหรัฐที่ค่อยๆมีการวางระบบ แล้วก็เดินหน้าอย่างเป็นทางการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม กันด้วยครับ เราจะเห็นนะครับว่าบทบาทของธนาคารกลางสหรัฐนั้น เวลาที่มีการผ่านกาลเวลาผ่านวิกฤตการณ์หลายครั้ง ครั้งที่หนึ่งที่ถูกทดสอบหนักที่สุดเลย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ครับ Wall Street Crash ตลาดหุ้นสหรัฐนั้นเกิดปัญหาขึ้นอย่างหนักหน่วง ในเวลานั้นก็ได้ถุงเงินสำรองก้อนนี้แหละครับ ซึ่งเป็นการลงขันกันของธนาคารแทบทุกธนาคารในสหรัฐอเมริกา โดยที่ถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งครับมีแชร์ในธนาคารกลางสหรัฐ ก็ได้มีการเอาเงินจากถุงเงินสำรองนี้เข้ามาอัดฉีดระบบเศรษฐกิจจนสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ ภายใต้นโยบาย New Deal ของประธานาธิบดีแฟรงค์ เดลาโน รูสเวลต์ หลังจากนั้นวิกฤตต่างๆ ก็จะพบว่า Fed มีบทบาทมากขึ้นกันเรื่อยๆอีกด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ถึงแม้ว่าจะเดินหน้าทำหน้าที่กู้ภัยเศรษฐกิจสหรัฐมาหลายครั้งด้วยกัน แต่มีคนเชื่อแบบนี้ครับ เชื่อในทฤษฎีสมคบคิดหรือว่า conspiracy theory บอกว่า Fed นั้นเนี่ยมีส่วนในการสมรู้ร่วมคิดกับตระกูลกลุ่มทุนใหญ่ ซึ่งเป็นกลุ่มตระกูลชาวยิวก็คือตระกูลรอธส์ไชลด์ซึ่งครั้งหนึ่งครับเคยเป็นตระกูลมหาเศรษฐีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกกันด้วย โดยเชื่อว่าทั้งสองฝ่ายสมรู้ร่วมคิดกันในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลก ส่วนหนึ่งเลยนะครับเป็นเพราะประธานของ Fed เนี่ยมีอยู่หลายคนเลยครับที่เป็นชาวยิว ถ้าเกิดระยะหลังๆครับเราดูทีวีเราอาจจะไม่ทราบนะครับว่าท่านใดเป็นอเมริกันที่เป็นคริสเตียน ท่านใดเป็นคนยิวนะครับอลันกรีนสแปนครับนามสกุลเดิมท่านกรุนสปานเป็นนามสกุลของยิวเบนเบอร์นังเก้ท่านก็เป็นอีกท่านหนึ่งครับที่เป็นอเมริกันเชื้อสายยิวเจเน็ตเยเลนนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นรัฐมนตรีคลังท่านก็เป็นชาวยิวด้วยเหมือนกันนะครับนี่ยังไม่รวมนะครับอดีตประธาน Fed ในสมัยก่อนก็คืออาร์เธอร์เบิร์นส์ครับซึ่งท่านก็เป็นชาวยิวเช่นเดียวกัน รวมถึงหนึ่งในผู้ก่อตั้ง Federal Reserve นะครับซึ่งเราเอ่ยชื่อไปเมื่อสักครู่พอล มอริส วาบวก มุมคิดเกี่ยวกับเรื่องของทฤษฎีสมคบคิดระหว่าง Fed กับตระกูลรอธส์ไชลด์นะครับบางคนก็บอกเป็นความเชื่อ บางคนก็บอกว่ามันเป็นความจริง แต่แค่ว่ามันไม่มีหลักฐานแค่นั้นเองนะครับสำหรับบางคนก็เชื่อที่บอกว่า Fed นั้นอยู่ภายใต้การครอบงำของมหาเศรษฐีชาวยิวกันด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นก็แสดงว่าเราเชื่อว่าสังคมอเมริกัน ซึ่งเป็นสังคมที่โปร่งใสที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนี้เนี่ยมันมีมุมมืด มีมือที่มองไม่เห็น มีการร่วมมือสมคบคิดกันในการปั่นสังคม แต่อีกด้านหนึ่งครับเขาบอกว่าลองมองย้อนไปสิครับในประวัติของตระกูลรอธส์ไชลด์นะครับเริ่มต้นตั้งแต่ต้นตระกูลเลยผู้สร้างความมั่งคั่งก็คือเมเยอร์อัมเชลรอธส์ไชลด์ที่มีการเริ่มต้นตั้งทำธุรกิจนะครับในการปล่อยเงินกู้และแลกเงิน เริ่มต้นที่ถนนยูเดนกัสที่เมืองแฟรงก์เฟิร์ตนะครับการขยายความมั่งคั่งของเขากำหนดขอบข่ายไว้เฉพาะในพื้นที่ยุโรป เขามีลูกชายอยู่ ห้า คน แล้วก็ให้ลูกชายทั้ง ห้า นั้นไปดูแลสาขาทั้ง ห้า อันได้แก่แฟรงก์เฟิร์ต เวียนนา นาโปลี หรือว่าเนเปิลส์ ลอนดอน แล้วก็ปารีสกันด้วย แล้วก็จะพบนะครับว่าถึงแม้ว่าตระกูลเหล่านี้จะรวยขนาดไหนก็ตาม ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองครับ นาซีเยอรมันได้มีการเข้าไปจับตัวประกันหนึ่งนั้นนะก็คือหลานของตระกูลรอธส์ไชลด์ซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นคนยิว เวลาที่นาซีเยอรมันบุกไปที่ฝรั่งเศสก็ยึดทรัพย์สินของรอธส์ไชลด์เกือบทั้งหมดเลยนะครับสาขาที่เนเปิลส์หรือว่านาโปลีไม่สามารถที่จะเดินหน้าไปได้นะครับเป็นเพราะว่ารัฐบาลอิตาลีในเวลานั้นเนี่ยเปลี่ยนขั้วสำหรับสาขาที่แฟรงก์เฟิร์ตเองครับก็พบว่าลูกหลานของรอธส์ไชลด์ที่นั่นไม่มีบุตรชายในการสืบตระกูล ดังนั้นความมั่งคั่งของเขานั้นถูกสืบทอดมาเพียงแค่สายตระกูลเดียว นั่นก็คือเนธานเมเยอร์รอธส์ไชลด์ซึ่งเป็นบุตรชายคนที่สามของต้นตระกูล ดังนั้นตระกูลรอธส์ไชลด์ที่แข็งแกร่งอยู่ก็มีเฉพาะในสหราชอาณาจักรแต่เพียงอย่างเดียว นอกเหนือไปจากนี้นะครับยังไม่มีข้อพิสูจน์อื่นใดเลยว่าตระกูลรอธส์ไชลด์มีการขยายอำนาจทางเศรษฐกิจของพวกเขาไปในสหรัฐอเมริกากันด้วย อย่างไรก็ตามไม่ว่าคนจะมีความเชื่ออย่างไรนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่า Federal Reserve หรือว่าธนาคารกลางสหรัฐนั้น ถือได้ว่าเป็นมอเตอร์สำคัญในการขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจโลก ครั้งใดก็ตามที่พวกเขาจาม ทั่วทั้งโลกก็เป็นหวัด ครั้งใดก็ตามที่เขาลิงโลด ทั่วทั้งโลกก็ยิ้มไปกับเขาด้วยครับ
พี่วิทย์คะแล้วมีทฤษฎีสมคบคิดมากมายแบบเนี้ยอย่างนี้ Fed เขาเคยพิสูจน์ความเป็นอิสระของตัวเองบ้างไหมคะ
ที่ผ่านมาต้องยอมรับแบบนี้นะครับว่าคนที่มีการแต่งตั้งประธาน Fed ก็คือประธานาธิบดีสหรัฐ แต่ก็จะต้องมีการผ่านบอร์ดของทางด้าน Federal Reserve แต่ว่าเศรษฐกิจเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยสามารถมองเห็นได้ครับว่ากลไกการเคลื่อนไหวของเขานั้นเป็นอย่างไรนะครับก็ต้องยอมรับว่า Fed เองถือว่าเหมือนกับมาตรฐานโลกแล้วครับเขาก็เป็นต้นแบบว่าเขาเป็นอิสระจากรัฐบาลสหรัฐมากขนาดไหน เพราะทั่วโลกและนักลงทุนมองเขาทุกฝีก้าวครับ